ยังอ้วกอีกไหม นะ ไม่อ้วกแล้วนะหน้ายิ้มแย้มเลยนะ กินอะไรบ้าง แล้วมาเป็นใหม่ อย่าไปโกรธเล่น ร้อน เออ ได้อ่ะไม่มีอะไรแล้วนะ
เริ่มกินอะไรได้แล้ว ตอนแรกเป็นอะไรครับ
ฮัลโหล
ในการที่จะบังคับใช้กฎหมายตามพรบต่าง ผมเชื่อนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ลอง นะครับ
คือ ผมเห็นด้วยกับเรื่อง ที่ไม่ต้องใช้อย. นะฮะไม่ต้องใช้อย.ก็คือ
ขณะนี้ก็มีประมาณสามร้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอันตราย ที่รับไว้ในโรงพยาบาลก็ส่วนใหญ่ให้กลับบ้านนะครับ ทีมสอบสวนโรคของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรก็ลงพื้นที่ตั้งแต่วันแรกหลังจากได้รับรายงาน นะครับขณะนี้การสอบสวนก็ สันนิษฐานว่าจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการติดเชื้อนะครับเป็นเรื่องของการปนเปื้อน ซึ่งก็คาดการณ์ว่าอาจจะปนเปื้อนจากอาหาร ส่วนเรื่องสุขาภิบาลอาหารก็ได้สั่งการให้กับทุกอำเภอนะครับทำงานร่วมกับทางท้องถิ่น ในการที่จะดูแล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตลาดเรื่องของร้านเรื่องของน้ำดื่มเรื่องของน้ำแข็งเรื่องของการภาชนะบรรจุน้ำแข็งแล้วก็เข้าไปดูสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียนด้วยนะครับ